สวัสดีครับผมและนี่คือรายการทำดีรวยได้นะครับอยู่กับผมกันนภัทรทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้ครับ แปดโมงสิบห้า ทางช่องวันสามสิบเอ็ดครับ เช้านี้ครับจะพาไปทานทุเรียนที่เซ็กซี่มากๆครับเพราะว่าแม่ค้าทุเรียนนะฮะเขาแต่งตัวเซ็กซี่ขายอยู่ริมถนน อดใจไม่ไหวแล้วครับรีบไปดูกันเถอะ ที่ร้านทิพย์ทุเรียนจังหวัดกำแพงเพชรอยู่ริมถนนกำแพงเพชรพิจิตรขาออกเมืองทุเรียนร้านนี้แซ่บมากครับเพราะว่าน้องอ้ำแม่ค้าทุเรียนวัย ยี่สิบสอง ปีสวมบิกินี่ชุดเซ็กซี่ขายทุเรียนริมถนนจนเป็นที่ฮือฮาวันที่ขายได้มากสุดขายได้เกือบ หนึ่งแสน บาทร้านทิพย์ทุเรียนเปิดมาก่อนน้องอ้ำเกิดขายทุเรียนหมอนทองชะนีและก้านยาวขายตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง สองทุ่มน้องอ้ำสวมบิกินี่ท่อนบนขายทุเรียนตั้งแต่ปีที่แล้วมาปีนี้ร้านทิพย์ทุเรียนแซ่บคูณสองครับเพราะน้องอ้ำชวนน้องวุ้นเส้นเพื่อนสนิทมาขายทุเรียนด้วยหากไม่ใช่หน้าทุเรียนน้องอ้ำและน้องวุ้นเส้นก็จะเป็นนางแบบอิสระมาคุยกับน้องอ้ำและน้องวุ้นเส้นกันเลยครับ สวัสดีครับน้องอ้ำน้องวุ้นเส้นครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะพี่การอ้ำค่ะ
สวัสดีค่ะพี่การ วุ้นเส้นค่ะ
เราสองคนเป็นแม่ค้าร้านทิพย์ทุเรียน
เราสองคนเป็นแม่ค้าร้านทิพย์ทุเรียนค่ะ
น้องอ้ำน้องวุ้นเส้นมาขายทุเรียนได้ยังไงครับ
อ่าส่วนตัวอ้ำนะคะขายมาปีนี้เข้าปีที่สี่ค่ะแต่ว่าเริ่มมาเป็นกระแสเมื่อปีที่แล้วบวกกับปีนี้เป็นปีที่สองค่ะ
ส่วนหนูก็คือเอ่ออยากลองมาลงทุนกับเพื่อนค่ะแบบว่าอยากมาดูธุรกิจใหม่ๆอยากลองทำธุรกิจดูค่ะเป็นปีแรก
ร้านขายอยู่ที่ไหนครับเผื่อพี่จะไปบ้าง
ปีนี้ย้ายมาขายเส้นพิจิตรติดกับปั๊มค่ะก่อนถึงปั๊มเลย
ไอเดียในการแต่งตัวเซ็กซี่ขายทุเรียนจนเป็นกระแสเนี่ยครับมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
ก็ตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะมาเป็นกระแสค่ะก็ถ่ายรูปเล่นปกติเลยแต่ว่าเหมือนวันนั้นคือคืออยากจะถ่ายในร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบถ่ายเป็นชุดบิกินี่อะไรแบบนี้ก็เลยแบบว่าถ่ายรูปเล่นจนแบบมาเห็นโพสต์อีกทีคนก็แชร์กันไปเยอะเลยค่ะ
คิดว่าการแต่งตัวเซ็กซี่ขายทุเรียนเนี่ยครับมีผลต่อยอดขายไหมครับ
ในทางโซเชียลคิดว่ามีผลค่ะกับแบบว่ากลุ่มผู้ชายค่ะเขาจะชอบมาเซลอะไรอย่างนี้แต่ถ้ากับหน้าร้านก็ไม่ค่อยเท่าไหร่จะมีพวกกลุ่มผู้หญิงเข้ามามากกว่ากลุ่มผู้ชายเยอะเลยค่ะในการแต่งตัวเขาจะแบบเข้ามาทักมาแบบมาเอ็นดูแบบอุ้ยวันนี้ไม่แต่งตัวหรอวันนี้แต่งตัวน่ารักนะวันนี้ไม่ใส่บิกินี่หรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่พี่การคิดว่าแต่งตัวเซ็กซี่ขายทุเรียนเนี่ยจะมีลูกค้าผู้ชายมากกว่าผู้หญิงกลายเป็นว่าผู้หญิงมากกว่าผู้ชายเหรอครับเป็นเพราะอะไรครับ
อาจจะเป็นเพราะมากับแฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่กล้าเข้ามา
น่าจะเกรงใจคนที่มาด้ว่ยอะไรประมาณนี้ค่ะ
ใช
แล้วน้องอ้ำน้องวุ้นเส้นนะครับแบ่งหน้าที่ที่ร้านกันยังไงครับ
หนูทำหน้าที่ปอกค่ะปอกเป็นหลักเลยส่วนวุ้นเส้นจะทำหน้าที่แพ็คแล้วก็รับลูกค้าค่ะ
สำหรับคนที่ชอบปอกทุเรียนทานเนี่ยครับอย่างน้องอ้ำเนี่ยปอกทุเรียนขายมาหลายปีแล้วน้องอ้ำมีข้อควรระวังที่อยากแนะนำไหมครับ
อ่าระวังการใช้อุปกรณ์ในการปอกค่ะแล้วก็ระวังเรื่องหนามทุเรียนจะทิ่มมือเวลาแบบเวลาเรากดแทงอย่างเงี้ยค่ะมันใช้มือดันเข้าไปนิ้วมันอาจจะจิ้มหนามทุเรียนได้
แล้วแม่ค้าน่ารักแบบนี้ครับ มีลูกค้าหนุ่มๆมาขายขนมจีบบ้างไหมครับ
ก็มีค่ะมาขายขนมจีบกันค่ะโซเชียลคือจะเยอะหน่อยใช่ค่ะหน้าร้านก็มีปะปายค่ะ
อยากทราบว่ายอดขายต่อวันเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ก็คือเยอะอยู่ค่ะก็ประมาณเป็นหมื่นเลยต่อวันค่ะพีคสุดก็เกือบแสนเลยค่ะประมาณนี้
ใครที่สนใจอยากทานทุเรียนเซ็กซี่ อืม ใครที่สนใจอยากทานทุเรียนของร้านทิพย์ทุเรียนนะครับ ก็สามารถไปทานกันได้ตามช่องทางที่ขึ้นหน้าจอได้เลยนะครับ อยากคุยกับคนน่ารัก ถ้าทักแม่ค้าช่วยตอบหน่อยนะ เดี๋ยว ดี เอ็ม ไป อ้าว เป็นเรื่องอีก เป็นข่าวอีก ไม่เอาดีกว่า